กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะทุกคน แต่ว่าเราจะมาแนะนำแล้วก็บอกวิธีการกดเข้าสมาพันธ์ที่หลาย ๆ คนอาจจะยังงงกันอยู่นั่นเอง ซึ่งการกดเข้าสมาพันธ์เนี่ยไม่ยากเลยนะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำกันใน ID หลักนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูใน ID รองของเรานั่นเองว่าวิธีการกดเข้าสมาพันธ์น่ะหน้าตาเป็นยังไงทำยังไงบ้างนะทุกคน แล้วก็มีข้อมูลมีไม่ใช่มีข้อมูล มีข้อมูลอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูใน ID รองกันดีกว่าเนาะไปกันเลย โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน ID รองของช่อง HoiToD แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนดีกว่าว่า วิธีการกดเข้าสมาพันธ์เนี่ยต้องทำยังไงบ้างเนาะอันดับแรกนะทุกคนให้ทุกคนอ่ะมองขึ้นไปบนหน้าจอของตัวเองนะ มันจะอยู่มุมขวาบนที่เป็นรูปกลมๆแล้วก็มีหน้าคนนั่นเองเดี๋ยวเราจะซูมให้นะจากนั้นแล้วก็กดเข้าไปเลยทุกคน พอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะทุกคน มันก็จะมีข้อมูลอยู่นะเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนี่ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้เลย ซึ่งเราก็สามารถดูได้ว่าเอออันเนี้ยเป็นแท่นอันดับใช่ไหมก็จะมีอันดับของแต่ละกิลด์แต่ละสมาพันธ์ที่แบบให้เราเลือกที่จะเข้าไปอยู่นั่นเองทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสมาพันธ์ที่สามารถสมัครเข้าร่วมได้นั่นเอง อันนี้ก็เราสามารถกดสร้างสมาพันธ์ของเราได้นะทุกคนสามารถใช้ 50 กระดุมแดง แล้วก็สามารถสร้างสมาพันธ์ให้ทุกคนสามารถมาอยู่ได้นั่นเองไอในอนาคตอาจจะมีของช่อง HoiToD ด้วยนะทุกคน ก็คือบอกกันเกริ่นไว้ก่อนแบบว่า มีใครอยากเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแบบว่ากดสมัครได้เลยทุกคนนี่ก็พอสมัครไปแล้วมันก็จะรอคำอนุมัตินะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็อันดับต่อมานะทุกคนเราก็จะให้ทุกคนดูว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในสมาพันธ์แล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ โอเค พอกดเข้ามาเราก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้เลยทุกคนมันก็จะขึ้นชื่อสมาพันธ์ของเรานั่นเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสมาพันธ์เราบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเหล่าสมาชิกภายในสมาพันธ์ของเรานั่นเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นไดอารี่ก็คือแบบใครทำอะไรใครเวลเท่าไหร่ใครเล่น rank ถึงเท่าไหร่ก็จะขึ้นตรงนี้หมดเลยอะไรอย่างนี้นะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านค้าสมาพันธ์นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเอาเหรียญตาที่เราเล่นโหมด 5v5 เนี่ยมาแลกได้นะทุกคน ซึ่งมันจะแจกทุกๆท้ายซีซั่นเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการออกจากสมาพันธ์นะทุกคน ส่วนใครที่อยากออกสมาพันธ์เนี่ยก็สามารถคลิกคำว่าออกสมาพันธ์ได้เลยนะทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็จะออกให้เลยเรียบร้อยเลย เป็นยังไงกันบ้างทุกคน หากทุกคนมองว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ลากันก่อนนะทุกคน หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย